คืออาร์มเพิ่งรู้ว่าเงินเดือนคนขับรถเก็บขยะได้ rate ประมาณ 30,000 30,000 ถึง 40,000 สวัสดีครับ อาร์มจาก Arm Story นะครับ วันนี้อาร์มอยากมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่เราคุ้นชินกันมากนะครับ นั่นก็คือ ขยะครับ วันนี้มีหลายหัวข้อมากเลยครับ ที่อยากจะพูดคุยแล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆครับ มีอะไรบ้าง ที่ไต้หวันเนี่ย ไม่มีถังขยะจริงหรือเปล่า แล้วถ้าไม่มีถังขยะ คนไต้หวันจะทิ้งขยะยังไงทำไมถึงไม่มีถังขยะ แล้วก็อยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่อง รายได้ของคน ขับเขาเรียกว่าอะไร ขับรถเก็บขยะครับ รายได้ 40,000 ต่อเดือนจริงหรือเปล่า วันนี้อยากจะมาไขข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆนะครับ ปกติแล้วอ่ะประเทศไต้หวันน่ะตอนนู้นน่ะตอนสมัยก่อนเหมือนกับประเทศไทยตอนนี้เป๊ะเลย ก็คือในทุกๆที่ของประเทศอ่ะก็จะมีถังขยะวางไว้ให้คนมาทิ้งขยะใช่ไหมครับ แต่ด้วยความที่ว่าประเทศไต้หวันน่ะมันเป็นเกาะเล็กๆ แล้วก็คนอยู่จำนวนมากทำให้คนมาทิ้งขยะกันเยอะมาก ถังขยะถังนึงเนี่ยมันขยะล้นใช่ปะพอล้นมันก็จะมีกลิ่นเหม็น มีมด มีหนู มีแมลงสาบ ทำให้บริเวณพื้นที่เหล่านั้นน่ะเกิดเขาเรียกว่าอะไรเป็นพิษ แล้วก็ส่งผลให้กับประชาชนบ้านเรือน บริเวณรอบถังขยะนะครับ จนกระทั่งรัฐบาลเขาคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นปัญหาอย่างหนึ่ง แล้วก็มันส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศด้วย เขาก็เลยเปลี่ยนกฎหมายมาหมดเลย ไม่เอาถังขยะละ เปลี่ยนจากถังขยะกลายมาเป็นรถเก็บขยะแทน รถเก็บขยะเป็นยังไง ก็คือทุกๆเย็นน่ะก็จะมีรถเก็บขยะ ผ่านหน้าบ้านเรา เราก็ต้องเอาไปทิ้งด้วยตัวเอง เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนคร่าวๆ ก็คือในบ้านเราใช่ปะเราต้องแยกขยะ ทุกประเภท อย่างเช่น เศษอาหาร เศษขวดน้ำพลาสติกที่มันรีไซเคิลได้ แล้วก็มีเศษแก้วอะไรประมาณนี้ครับ เราต้องแยกให้ครบ ไม่งั้นเขาไม่ให้ทิ้งนะครับ แล้วก็รถแต่ละคันนะก็จะมีสี อย่างเช่นสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นรถเก็บขยะที่เก็บเฉพาะเขาเรียกว่า เศษอาหาร รถสีขาวก็จะเก็บเกี่ยวกับพวกรีไซเคิลประมาณนี้ครับ จริงๆมันไม่ได้มีทุกวันหรอก มันมีประมาณ 5 วันต่อสัปดาห์ เขตที่อาร์มอยู่ก็คือเมืองเถาหยวน เมืองเถาหยวนมี วันจันทร์ อังคาร เดี๋ยวนะ จันทร์ อังคาร พฤหัส ศุกร์ เสาร์ มี 5 วันครับ ประมาณนี้ครับ แล้วทุกครั้งใช่ป่ะก่อนรถขยะจะมา เขาจะมีเปิดเพลงดังมาก เพื่อเตือนให้แบบทุกคนรู้ว่า เอ้ย รถขยะมาแล้วนะ มารอได้แล้วนะ ประมาณเนี้ย คือมันตลกมากตอนนั้นมาไต้หวันครั้งแรก วันที่2มั้งจะไม่ผิด วันที่2แล้วก็ที่แรกอาร์มคิดว่ามันเป็นรถไอติม อยากกินไอติม ก็เลยลงไปดู ไม่มีรถไอติม เจอรถถังขยะ ก็เลยแบบเป็นประสบการณ์ที่แบบตลกดีเหมือนกัน เป็นครั้งแรกที่แบบ ได้เจอรถเก็บขยะที่ประเทศไต้หวันครับ แล้วก็มัน สะดวกมากเลย มันจะมีแอปที่สามารถเช็คว่ารถถังขยะเนี่ยจะมาเมื่อไหร่ มาวันไหน มากี่โมงประมาณนี้ครับ สะดวกมากครับ และสิ่งที่อาร์มรู้สึก annoy มาก รู้สึกรำคาญมากก็คือ ออกไปข้างนอกไม่มีถังขยะ แล้วเราจะทิ้งที่ไหนใช่ป่ะ คือปกติแล้วอ่ะที่มันสำคัญอ่ะก็จะมีถังขยะนะครับ แต่ว่ามันไม่เยอะ อย่างเช่นสวนสาธารณะ สถานีรถไฟ รถเมล์ประมาณนี้ครับ คือที่สำคัญสำคัญจะมีถังขยะ แต่มันแบบมีน้อยมาก แล้วบางครั้งอ่ะที่อาร์มทำงานหรือว่าไปเรียนดึกๆอ่ะ แล้วมันกลับมาทิ้งขยะไม่ทัน อันนี้มันก็รู้สึกแบบ รำคาญเหมือนกัน จนบางครั้งต้องแบบวานเพื่อนให้แบบเอ้ยทิ้งให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะดวกตรงเนี้ยครับ ก็คืออาร์มอ่ะบางครั้งจะชอบไป hang out กับเพื่อนตอนดึกๆ กลับมาอย่างเงี้ยก็จะมีถุงน้ำถุงขนมเต็มไปหมดเลย เราก็ไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหน เพราะว่ามันหมดเวลาทิ้งขยะแล้วใช่ป่ะ บางครั้งก็จะแอบไปทิ้งที่เซเว่น <laughs> ห้ามบอกใครนะ อันนี้เพื่อนไต้หวันแนะนำมานะอาร์มไม่ได้เป็นคนริเริ่มนะครับ ใช่ก็คือที่เซเว่นไต้หวันนะเขาจะมีโต๊ะให้นั่งเหมือนให้นั่งกินอะไรเงี้ย แล้วก็ไปทิ้งขยะได้ เราก็จะแอบไปทิ้งบางครั้งนะครับ ยามจำเป็นเท่านั้น มีประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่อาร์มรู้สึกแบบรำคาญมาก ก็คือสมมติว่าวันเนี้ยอาร์มเก็บกระเป๋าใช่ป่ะ พรุ่งนี้จะต้องกลับไทยละบินตอนเช้า วันนี้เก็บของแล้วแบบขยะ กองโตเลย แล้ว พอดีว่าวันนี้รถขยะไม่ได้มา มาพรุ่งนี้ แต่ว่าเราจะกลับไทยวันพรุ่งนี้แล้วตอนเช้า ขยะจะทิ้งยังไง เรารู้สึกแบบรำคาญมากก็เลยแบบต้องไปวานเพื่อนข้างห้องว่าเอ้ยช่วยทิ้งขยะให้หน่อยได้ไหม ตอนนั้นเราก็แบบให้ตังค์เขาไป500เขาเอ้ยไม่เป็นไรไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวไปทิ้งให้ เขาแบบใจดีมากเลย แต่ว่าแล้วก็ตอนกลับมาไต้หวันเนี่ยอาร์มก็แบบซื้อขนมไปให้เขา แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันบางครั้งมันไม่ค่อยสะดวกอะแต่ว่าบางหอบางอพาร์ตเมนต์น่ะก็จะมีถังขยะไว้ให้คนในหอทิ้ง แต่ว่าหออาร์มอะไม่มีอาร์มต้องไปทิ้งเองมันเป็นอีกเรื่องนึงที่แบบมันน่ารำคาญมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นช่วงที่เพื่อนๆอาจจะอยากรู้นะครับ วันนี้อยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนของคนขับรถเก็บขยะนะครับเงินเดือนสูงจริงไหม คือตอนนั้นอ่ะอาร์มไปกินข้าวกับเพื่อนอาร์มก็เพิ่งรู้เหมือนกันเรื่องนี้ คือตอนนั้นไปกินข้าวกับเพื่อน แล้วก็คุยกันไปคุยกันมา มีพี่ก็มีเพื่อนใช่ป่ะมีอาร์มมีเพื่อนแล้วก็มีรุ่นพี่อีกหลายๆคน มีรุ่นพี่คนหนึ่งที่แบบทำงานธนาคารอยู่ แล้วเขาก็แบบเซ็งกับงานธนาคารอ่ะ แล้วเขาก็แบบบอกว่ามันยุ่งมากเลยอ่ะ อยากจะออกมา แล้วเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวหางานก่อน ถ้าหาไม่ได้จริงๆเนี่ยจะมาขับรถเก็บขยะ แล้วก็งงไปพี่ทำงานธนาคารเลยนะ แล้วอยู่ดีจะมาแบบ ขับรถเก็บขยะแล้วจะโอเคเหรออะไรเงี้ยพี่ก็บอกว่าเฮ้ยรู้ป่าวว่าเงินเดือน มันดีมาก คืออาร์มเพิ่งรู้ว่าเงินเดือนคนขับรถเก็บขยะได้เรทประมาณ 30,000 30,000 ถึง 40,000 เกือบแตะ 50,000 เยอะมากใช่ป่ะ แค่ คนขับรถเก็บขยะนะใช่ป่ะเราก็แบบอึ้งไปสักพักเฮ้ย ทำไมมันเยอะขนาดนี้แล้วแบบในหนึ่งอาทิตย์อะทำงานแค่5 วัน แล้วในหนึ่งวันอะทำงานกี่ชั่วโมงเองทำแค่ตอนเย็นอะอาจจะ3 ชั่วโมง2 ชั่วโมง แค่นี้เองเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ย น่าสนใจเดี๋ยวรอเรียนจบก่อนเดี๋ยวจะมาขับรถเก็บขยะ <laughs> เฮ้ยรอเล่นรอเล่น โอเคก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของขยะนะครับ แล้วก็เรื่องของ culture shock ที่อาร์มเจอมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ไม่มีถังขยะ ไปแอบทิ้งขยะที่เซเว่นแล้วก็มีเรื่องของ รายได้ของคนขับรถเก็บขยะนะครับเป็นไงบ้างเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่า แล้วเพื่อนๆคิดว่าประเทศไทยของเราเนี่ยควรจะมีถังขยะเหมือนเดิมหรือว่าควรจะเปลี่ยนมาเป็นแบบ ไต้หวันเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างครับ ทั้งสองมีข้อดีและข้อเสียครับคิดยังไงบ้างคอมเมนต์กันมามาดีเบตกันมาคุยกันมาแชร์ความคิดเห็นกันครับ ถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ แค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย